สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน Genshin Impact นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการหาเพชรฟรีเนาะเป็นระบบที่เพิ่มเติมเข้ามาของ Patch 1.6 นะครับ ก็คือ หลังจากที่เขาให้เราเอาตัวละครเข้ามาใส่ในตัวของระบบบ้านกาน้ำชา หรือว่าระบบแต่งบ้านได้เนี่ย มันก็จะมีเซตเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวละครแต่ละตัวละครนั้นชอบนั่นเองนะครับ เป็นเซตเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวละครชื่นชอบเนาะ โดยเมื่อเราทำ เซตเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวละครชื่นชอบได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะได้เพชรนะครับต่อ 1 ตัวละครเนี่ยที่ 20 เพชรเลยนะครับ ตัวของ Primogem นะครับจะได้ 20 เลยนะครับต่อ 1 ตัวละครนะ ตัวละครหนึ่งชอบหลายเซตก็นับไปแต่ละเซตเลยครับ สมมุติตัวละครไบโดเนี่ยชอบอยู่ 3 เซตถ้าเราทำได้ครบทั้ง 3 เซตเราก็จะได้ถึง 60 เพชรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เนาะเผื่อใครแบบ
隣に座って
ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
お茶でもいかが。
คือตามปกติเนี่ยไอตัวระบบแต่งบ้านเนี่ยมันก็จะมีเพชรที่ได้จากachievement ความสำเร็จต่างๆ อยู่แล้วนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นระบบที่เพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะก็จะอยู่ในส่วนของแปลนเฟอร์นิเจอร์นะครับ เลื่อนลงมาเลยเนี่ย จะเป็นตรงพวกม้วนคัมภีร์พวกนี้นะครับ ก็คือจะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินเนาะทีนี้คือสำหรับม้วนคัมภีร์แต่ละสีเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เจ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นอยู่ด้านนอกบ้านนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวผมไปรับเหรียญก่อนนะครับ อันนี้ผมซื้อไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้คือน่าจะไม่ได้มาซื้อให้ดูเนาะก็ลองกดซื้อแล้วก็ไปกดเรียนในกระเป๋าเก็บของดูนะครับ เดี๋ยวรับอันนี้ก่อน รับเหรียญก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ก็เวลาไปซื้อแนะนำว่าค่อยๆซื้อทำทีละเซตนะครับ อย่าไปซื้อหมด เพราะ เผื่อว่าเรายังไม่มีของที่เราจะใช้ทำเนี่ย เราจะได้เหลือเหรียญไว้มาซื้อตัวของแปลนหรือว่าพวกต้นไม้ที่มันให้ซื้อสำเร็จรูปก็ตามนะครับ
同点についての。
ทีนี้สมมุตินะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาแล้วผมเรียนรู้เซตมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ อันนี้คือตรงเซตกลางแจ้งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในบ้านก็อยู่ที่เดียวกันเนาะ ก็ทีเนี้ยเรื่องของเซตเนี่ยมันยังขาดอยู่เนาะ เพราะว่าตัวเกาะอันนี้เป็นเกาะแรกก็คือเราแต่งของไปหมดแล้ว มันวางของเพิ่มไม่ได้แล้วด้วยนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือใช้การเปลี่ยนเกาะไปเลยนะครับ ปึ๊บ สำหรับใครที่เล่นมาจนปลดระดับเลเวลมาสักประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบอาณาจักรนะครับ
隣に座って。
เราเปลี่ยนไปเลย พอเราเปลี่ยนไปเนี่ยของทุกอย่างที่เราเคยมีเนี่ยมันก็จะถูกดึงกลับเข้ามาเก็บไว้ในตัวเรา นะครับ ก็จะมีของทุกอย่างที่เตรียมพร้อมมาวางสร้างได้ใหม่เลยนะครับ ก็ทีนี้เราลองดูกันนะครับปึ๊บ ผมจะสร้างเป็นเซตอันไหนดีนะอันนี้คือที่ผมเพิ่งเรียนรู้มานะครับ มันยังมีของไม่ครบเนาะ ก็มากดดูเลยครับว่าเราขาดอะไรอยู่บ้างนะ โดยเซตเนี้ยตัวละครที่ผมมีชื่นชอบอยู่เนี่ยมีถึง 5 ตัวละครเลยนะครับ ก็จะได้เต็มๆเลยที่ 100 เพชรนะครับ ที่ผมยังขาดอยู่คือแผงผักผลไม้ เดี๋ยวเราต้องมาไล่เช็คดูพวกนี้เนาะ แผงผักผลไม้ขวดไวน์ไม้ไผ่ แล้วก็ถุงเก็บของก็ไปดูซื้อครับ น่าจะเป็นตัวของแปลนที่ผมยังไม่มีด้วยนะครับ เนี่ยที่บอกว่าให้เหลือไว้เมื่อกี้เนี่ยเผื่อไว้ครับ
隣に座っ
คลังสมบัติ แผ่นเฟอร์นิเจอร์ ที่จะมีถุงเก็บของนี้ซื้อมาปุ๊บ แล้วก็ อีก2อันผมน่าจะซื้อไปแล้วนี่แผงผักนี่ไงปุ๊บ ไอตัวรั้วขวดไวน์ผมน่าจะซื้อไปแล้วนะครับแล้วมันจะมีพวกต้นไม้พวกอะไรพวกนั้นเราจะต้องซื้อสำเร็จนะครับไม่มีให้ craft เนาะ ถ้าเราขาดต้นไม้เนี่ยอันนี้ก็ต้องใช้เพชรด้วยนะครับแล้วก็ใช้เหรียญด้วยนะแล้วก็มันซื้อได้แค่วันละ3อันนะครับรีทุกวันเนาะวันละ3อันเท่านั้นนะครับก็ยังไงถ้าจะแต่งระบบนี้ก็เตรียมเหรียญเหลือๆเผื่อๆไว้ ผมซื้อมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับทีนี้ก็คือไป
同点につい
craft ให้มันได้ครบตามที่ต้องการเนาะเดี๋ยวมากดเรียนรู้ก่อนนะครับพวกแปลนแบบแปลนเนี่ยเวลาเราซื้อแล้วเราต้องหมั่นเข้ามากดเรียนรู้นะครับแล้วก็ไป craft ไม่แน่ใจว่าขาดกี่อันนะครับก็ไปไล่เช็คดู
隣に座って。
ต้องกดไปไล่เช็คดูตรงเซตก่อนนั่นแหละ อันนี้ผมน่าจะ นี่อันนี้ผมจำได้อันนี้เหมือนจะใช้2โอ้ ไม้ไผ่หมด <laughs> เดี๋ยวต้องไปตีไม้ไผ่มาทำด้วยนะครับเนี่ย อันนี้1ป่ะอึ๊บนี่ก็ไม้สนหมดสุดยอด อันนี้ มีเยอะอันนี้มีเยอะไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ ตั้งเผื่อไปเลย2อันปุ๊บ แล้วก็ตัวของใช้เร่งเวลาเนี่ยผมมีเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าไม่พอเนี่ยต้องไปหาตีไม้นะครับก็เดี๋ยวผมจะสคิปไปตอนที่ผมสร้างทุกอย่างครบหมดแล้วแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมไปตัดไม้แล้วก็คราฟของมาใช้จนครบแล้วนะครับ แล้วก็มากดดูครับเมื่อกี้ เซตที่ผมจะทำก็คือเซตนี้นะครับก็วางเป็นเซตเลยนั่นแหละเนาะครบแล้วก็นี่ครับ หน้าบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ ก็วางมาครับตรงนี้ก็ได้ก็กดวางตึ้มไปเลยทีนี้พอเราวางเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาตัวละครที่ list ตามที่เซตเนี่ย ชื่นชอบนะครับก็คือเอามาวางให้ครบไม่ต้องวางข้างในนะครับจิ้มไปที่ตัวเพื่อนร่วมทางแล้วก็วาง ด้านนอกนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวตัวละครเนี่ยเขาจะเดินเข้าไปที่ตรงเซตที่ชื่นชอบเองนะครับแล้วก็ไล่คุยทีละคนทีละคนได้เลย เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีการอีด้วยอันนี้ปุ๊บ จับวางไปปั๊บ มีใครอีกลืม ส่องใหม่ เซียงหลิง อายแล้วก็ สาวขาร็อก เซียงหลิงชายกับสาวคาร็อก ปึ๊บ ไป นี้ วางไปสาวคาร็อกผมลืมชื่อเฉยเลยซินเยี่ยนโทษ <laughs> ปึ๊บนี่ลืมชื่อซินเยี่ยนไปแล้วนะ เสร็จวันนี้ก็บันทึกไว้นะครับปึ๊บ ทีนี้ก็ไปคุยเพื่อรับเพชรกันครับ ก็ตัวละครที่เราจะสามารถคุยได้เนี่ยก็คือคนที่มายืนอยู่ในบริเวณที่เราวางเซตตัวของเฟอร์นิเจอร์เอาไว้นะครับอย่างอันนี้ก็หยันเฟยเนี่ยเขาเดินเข้ามาเองเนาะ ก็กดคุยเลย
おお、ここの料理あんた
นี่ตามนี้นะครับก็จะได้ตัวของหินที่ใช้เล่นข้ามตัวละครได้เงิน 20,000 แล้วก็เพชร 20 นะครับต่อ 1 ตัวละครเลยนะพอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะวนๆมาทีละคนทีละคนแบบนี้เลยนะครับก็ไล่เก็บให้หมดไล่เก็บให้หมดนะครับ เขาได้ achievement ด้วย ปึ๊บ บางตัวนี้จะมีการเปลี่ยนที่นะครับนี่อย่างชายเนี่ยมายืนเปลี่ยนที่มันไม่ได้ยืนที่เดียวกันทุกตัวนะ บางทีจะมีการเปลี่ยนที่บ้างนะครับ
この子以前ルリせっかくだから。
ปั๊บก็รับมา ไอเทมจะสุ่มๆเนาะอย่างของชายเนี่ยได้หนังสือนะครับได้เป็นหนังสืออัพ skill คนสุดท้าย เอ๊ะหรือครบแล้วเดี๋ยวใครไหมครบแล้วนี่ เอานี่ไงคนสุดท้ายอยู่นี่นะครับ <laughs> ลืมเลยไฟโตไม่ยืนแอบเลยมายืนข้าง
あんたも一緒。
ขวดเหล้านี่เอง ก็จะครบนะครับ ปึ๊บ เฮ้ยยังไม่ครบเหรอมีเซียงหลิงตัวหนึ่งผมนับผิด
一緒にブラブラ、それから。
เบลอๆแล้วเซียงหลิงน่าจะเป็นคนสุดท้ายของผมแล้วชุดนี้มัน5คนเลยนะ เซตนี้มัน5ตัวละครเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยพอครบหมดแล้วก็คือก็จะไม่มีใครอยู่แล้วเนาะจะไม่มีใครมายืนอยู่ในบริเวณเซตแล้วนะครับก็จะกลับมาที่จุดที่เราวางตัวละครเอาไว้นั่นเอง นะครับอันนี้คือสำหรับเซตเฟอร์นิเจอร์นอกบ้านก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งในบ้านก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บครับ <laughs> อันนี้คือถ้าเราไม่ได้จะมาแต่งอะไรที่เกาะนี่เราก็กดเก็บเลยครับกดเก็บทั้งหมดมาเลยนะครับปึ๊บ เพื่อที่เวลาที่เรามาวางของใหม่เนี่ยของทุกอย่างมันจะได้อยู่ครบบนมือของเรานะครับเนี่ย ข้อดีก็คือว่าเมื่อเราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเรามีของมีเซตเฟอร์นิเจอร์เริ่มจะครบทุกเซตแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วครับเนี่ยอย่างตอนนี้คือผมสามารถวางได้3เซตเฟอร์นิเจอร์โดยที่ไม่ต้องไปหาของมาเพิ่มแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใครที่เป็นสายแต่งบ้านฟาร์มของเอาไว้ในปริมาณมากๆอยู่แล้วเนี่ยก็สบายไป นะครับเวลาเรียนรู้แบบแปลนมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องหาของเยอะบางทีก็อาจจะของครบอยู่แล้วก็เป็นได้นะครับ ปึ๊บเราเข้าไปดูข้างใน มีเซตเฟอร์นิเจอร์อันหนึ่งของสำหรับในบ้านที่ผมซื้อมาเรียนรู้ไว้แล้วยังไม่ได้วางนะครับ ก็เหมือนกันนะครับหลักการเดียวกันเลย กดมาพวกเซตเฟอร์นิเจอร์ของในบ้านเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตัว pattern มาเป็นในบ้านเองอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็น อันไหนนะ <laughs> ทีนี้เราต้องจำนะครับเราต้องจำว่าเซตไหนเราทำไปแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนน่าจะเป็นเซตนี้ ผมจำได้ว่าตอนแรกผมขาดเจ้านี่ ขาดชุดชากระเบื้อง นะครับขาดชุดชงชากระเบื้องตอนนี้ผมเพิ่งทำมาน่าจะเป็นเซตนี้แหละ ก็จิ้มแล้วก็หามุมวางเลยครับ วางไปตรงไหนก็ได้เพราะเดี๋ยวเราเก็บขึ้นมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ อย่าลืมเรื่องของตัวละครด้วยนะครับ นี่มีหูเถา หยันเฟย อันนี้จะเป็นแก๊งหลี่เย่เนาะหูเถาหยันเฟย กันยูเคอฉิงแล้วก็ชงหวินนะครับ ผมไม่มีหยานเฟยก็มองข้ามไปได้เลย เหมือนเดิมก็วางเอาไว้ข้างนอกนะครับ ปุ๊บ จับมาวางไว้ข้างนอกเหมือนเดิมเลย ทีเนี้ยเดี๋ยวพอเราได้หยานเฟยมาในอนาคตก็ค่อยมาวางเซตนี้ใหม่นะครับถ้ายังไม่ลืมซะก่อนก็จะรับเพชร20 <laughs> รับเพชร20จากหยานเฟยเนาะทีนี้ผมไม่มีหยานเฟยก็ได้แค่นี้นะครับก็ได้แค่นี้ ปั๊บ ก็เหมือนเดิมนะครับนี่หูเถาเข้าไป standby แหละ เถาเข้าไป standby แล้วก็จัดการคุย
リーユエでもむしろ。
ปั๊บนี่ก็แบบนี้เหมือนกันเนาะนะครับทีเนี้ยแต่ละตัวละครก็อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับก็คือ มันนับเป็นเซตไปนะครับคือตัวละครหนึ่งถ้าชอบแบบ 3-4 เซตก็คือเราเอาตัวละครนั้นๆไปรับได้ทุกเซตเลยนะครับขึ้นอยู่ที่ เซตของตัวละครนั่นเองนะครับก็ใครที่
適度な休この寝室には時間ができたら。
ว่างๆอยู่แล้วอยากหาวิธีเก็บเพชรเนาะเก็บเพชรเพื่อรอไปเปิดตู้กาชาอะไรเงี้ยระบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดรวมๆได้ตัวของ Primogem ค่อนข้างเยอะเลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยเนาะก็นำมาแชร์นำมาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะเผื่อใครไม่รู้ครับว่าระบบนี้มันได้เพชรเยอะมากๆนะครับเพราะว่าแปลนเซตเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวละครชื่นชอบเนี่ยมันมีเยอะ แล้วเซตหนึ่งเนี่ยคือชอบหลายตัวครับ 3-5 ตัวเลยนะครับแล้วแต่เซตเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วนะครับยังไงก่อนจากกันไปก็ฝากร้านสปอนเซอร์นะครับเติมเงินเติมเกมราคาถูกนะครับร้าน The Hunt Shop ก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วไว้ยังไงเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ